ថ្ងៃនេះក៏បានសូត្រขยาย นะ อภิธรรม ติดคัมภีร์ นะเจริญบท โดยเฉพาะนะชปัญญติโยบัญญัติหกอย่าง นะขันธปัญญัติอายตนะปัญญัติธาตุปัญญัติสัจจปัญญัติอินทรียปัญญัติปุคคลปัญญัติ นั่งแบบที่ขยายเฉพาะบุคคลบัญญัตินะ กิมบานขยายขันธบัญญัตินะเป็นสดคลา นะ อายตนะบัญญัติเป็นสดคลา เทียนบัญญัติธาตุบัญญัติเป็นสดคลา นะอินทรียบัญญัติ เป็นสดคลาสัจจบัญญัติ นะความมันเตความจริงเป็นสดคลานะ ยังมีนิติบัญญัติวินัยบัญญัติ นะพุทธบัญญัติ นะ ธรรมบัญญัติสังฆบัญญัติราชบัญญัติ นะนิติบัญญัติ นะ วิเมนเจริญยากนะ คำว่าบัญญัติในวิเมนเจริญยากแม้แต่สัพพุริสบัญญัติอสัพพุริสบัญญัติ นะบัญญัติที่สัตบุรุษอสัตบุรุษนะ บัญญัติมีเกิดมีโอยคลานะ เพราะว่านักแบบ นะทบายแค่มาอย่างแค่บุคคลบัญญัตินะอันนี้คือ ความที่เวียมันสมบูรณ์นะ แม้แต่ขันธ์ห้ารูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ ขันธ์ห้าก็ยังเป็นขันธ์ห้าที่ศีลขันธ์หรือว่าศีลขันธ์สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์วิมุตติขันธ์วิมุตติญาณทัศนขันธ์ ไม่เมียนติดมาอย่างติด เวียนเมียนเฉพาะรูปนะสันเลงกลั่นรสปุถะพะ นะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ห้า นะฉะนั้นวิเมียน นะอย่างติด นะขุขันธบัญญัติภิกขุขันธบัญญัติวิลักขุขันธบัญญัติ นะสัสขันธบัญญัตินะ ธรรมขันธบัญญัติจตุราสีติสัสธรรมขันธบัญญัติ นะวิเมียนเจริญอย่าง นะ ไม่เองศึกษาตามแบบเรียกก็มัน ปรับตุแต่ละเอียดนังบทสวดมนต์กิยอครูบาอาจารย์ยอ นะพอยอเวียก็เลยมันความหมายมันก็เลยมันตะเลย มันเจียก นะจากนั้นเรียกโซนก็โซนขยายญาติโยมบานมือแต่เวียนติดเจริญที่ต้องอธิบายที่ต้องขยาย นะอันนี้คือเรื่องของปัญญาความรู้ นะเมื่อเองมันแยกแยะก็มันบันเองแต่แบบ <coughs> เมียนเสด็จละ แห่งพงมันบานเรียนบาลีเรียนบาลีโมแห้งเข้าใจยากนะ อันนี้สำหรับพงบานเรียนโมก็ต้องเป็นความเข้าใจคละ นะบานเรียนเดี๋ยวเมียนแค่ทางแบบทำนองแต่เด้อแบบปรับทุกยอนะ มันเจี๊ยกนะมันเศร้าเจี๊ยกปรับทุกแค่ไกล เองเป็นความรู้ก็ต้องมาขยาย มาขยายมือแต่ละอย่างมีเมนเสด็จคละ ที่ตำราบานอธิบายตุกหรือว่าที่บานปรับตุก นะอันนี้คือ บางอย่างที่ เรื่องของการศึกษาค้นคว้านะ เองก็ต้องเรียนต้องในตำรานอกตำรา ใน พระไตรปิฎกนอกพระไตรปิฎกนะ เป็นเมียน อดีต นะเกิดอย่างนาผ่านโมหอยปัจจุบันปุ่งเกิดแสดงลำปุ่งเกิดอนาคตโมมตันดาว วิเกิดอย่างนานะได้เคลียร์เต เรื่องมวยคเนียนะ ได้มือเองเจ้าแต่ปีกเมงก็เกิดติดมาอย่าง มกลางมนึนะกนาลมนึก็ติดมาอย่างมาตอนจ้า ก็ติดมาอย่างเลยมันนึงมวยคเนียอยู่ นะ นังทาตอนกเมงมันเมนก็มันบานไหมนะมีเกิดไวช่วงกันเรากำมันเมนก็มันเมนก็ผ่านหมด นะนี่คือ ระยะเวลาแต่ละวัยแต่ละยุคแต่ละสมัย ระบาดมวยเนี่ยเวียงบันได้เดียวตลอดเวียนเป็นการ แปรสภาพนะ แกว่าอนิจจังเป็นสภาพแดงบาน นะทุกขังเป็นทนสภาพแดงบานตองประโดร อนัตตาเองเต่าหามก็หามมันบานส่วนสภาวะเวกนิจจ ความเที่ยงวิโนตราความเที่ยงแท้นะ อทุกขะความไม่เป็นทุกข์นะวิโนตรา อัตตะความเกิดตัวโคลวิโนตรา นะวิเทอนาทีช่วงนา อันนี้ก็เอาศึกษา มือต้องปีเลื่อยปีจรงนะ ระหว่างที่เกิดตัวโคลนคนเองมีเกิดตอนนามีบ้านเกิดคนเองเกิดตอนนาหรือว่าเกิดของนิติ ตอนนาบ้านเกิดของนิติเตินเกิดตอนนานะ ปรตาปรตาหรืออัญญตาอนัญญตา นะปรมาตาความละเอียดนะวิเกิดละเอียดสำนาปรมตานะเกิดปรมเกิดอย่างนาพรหมตา บรมตานะบรมเกิดอย่างนา พรหมตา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 พรหมนตา เปรียตาเปรียตาความเกิดเปรีย เกิดอย่างนาความมันเกิดเปรียมันเกิดอย่างนา นะอัตเตียอนัตเตียนะ เปรียมตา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 เขมตาเขมตาเขมรตาเขมรตาขเมรตาขเมรตา นะ วิโมปินาสัมนาตาสัมนาตาเทียตาเทียตา ธาตุตาธาตุตาพุทธตาพุทธตาธรรมตาธรรมตาสังฆตาสังฆตา มาตามาตามารตามารตา นะปิตาปิตาปุตตาปุตตาทิตานะอธิตานัตตานัตตา นะอัตตาปนัตตาปนัตตานะก็อิเต คำว่าตาตาไม่เป็นจรัญญางสุญญตาสุญญตาตถาตายถาตา ยถาตาตถาตา นะหรือว่ายถาตาตถาตา ตถา ยถาตาตถาตา นะ สุขตาทุกขตาทุกขตา นะธรรมยตาธรรมยตา นะ ธรรมนิยามตาธรรมนิยามตาธรรมทิตาธรรมทิตา นะอิทัปปัจจยตาอนิทัปปัจจยตาวิกัจจนา ที่เวียตรอง เป็นที่วิเซ็งเนี่ยตรงกันข้ามนะ เรื่องมวยเนี่ยอาจจะนั้น มันได้เคลียร์วิเมียระบอที่วิโนติดมาเลยติดมาจรุง ตีวิโน ยังมาสภาวะ นะ ได้ บาดใดเจ้าไห้ ข้างมุกข้างกรอยข้างลึกข้างกรอม นะระบอมวยเคลียก็เลยมันได้เคลีย นะอันนี้คือเอาศึกษามือต้องปีขางไม่ศึกษาแค่มาขาง ศึกษาแค่มาขางก็เคยมาขางมาศึกษาที่มาขางเอาระบอมวยเคลียได้เคลียนะ อันนี้เอาศึกษามือจะเจริญเลยจะเจริญจรุง เองกันวานความรู้นะในตำรานอกตำรา ในพระไตรปิฎกถ้าทุกอย่างนามนอกพระไตรปิฎกบานทาทุกอย่างนานะเมียนเต นะทาทุกได้เคลียเต นะมันเมียนไว้เก็บแต่ในตำราในพระไตรปิฎกสำนองอันวิแคบนะ เรื่องของปัญญาไม่ต้องไปเลยนะ ต้องศึกษาต้องข้างกราวข้างปนอง นะอดีตเกิดอย่างนาปัจจุบันเกิดอนาคตเกิดอย่างนาได้เคลียเตเรื่องมวยเคลีย พุทธะอดีตพุทธะปัจจุบันพุทธะอนาคต พุทธะที่พอดเตาเฮยพุทธะที่ปงเกิดพุทธะที่โบมทันดอลทารติพอดเตาเฮย ทารติ ปงเกิดทารติโบมทันดอล
708ค่ะ
สองที่ พอดเตาเฮยสองที่ปงเกิดโนสองที่โบมทันดอล นะเคยตี เป็นได้เคลียตีอยู่นะ บางอย่างบางเรื่องเรื่องมวยเคลียแต่น้องอยากมาเวเลียน้องอยากมาบอน ชมอก็อ่านมันได้เคลียรูปเรียงก็อ่านมันได้เคลีย นะ อันนี้คือการศึกษาการปฏิบัติก็ต้องศึกษา จนเจริญเรื่อยจนเจริญอย่าง ไม่ต้องขึ้นถามมาอย่างเตรายิติขอบเนี่ยแบบนี้เวียกันเคบ นะเตราของคนเองเตราของนิติ ขอของคนเองขอของนิติเตราทางโลกเตราทางธรรมขอทางโลกก็ขอทางธรรม เตราอดีตเตราปัจจุบันเตราอนาคตได้เคลียเต ขอของอดีตขอของปัจจุบันขอของอนาคตได้เคลียเต นะอันนี้ไว้ศึกษามือนะเพราะว่ามีเมียนบางอย่างที่เองมันเต็นเด้งมันเต็นเข้าใจ นะเราของครูบาอาจารย์มันเราของครูบาอาจารย์ขอของครูบาอาจารย์มันขอของครูบาอาจารย์เกิดอย่างนา นะไม่ได้เองเตนะ ไม่ต้องมือบางอย่างนี่อยู่ในติก็ประมาณเวียก็มันบาน เพียงแต่เองก็ศึกษามาจากครูบาอาจารย์ทาทุกอย่างแจ้นะ มันบานทาทุกอย่างนาคลาเมียนเต นะปรับทุกอย่างนามันบานปรับทุกอย่างนา คุณเองเข้าใจอย่างนามันเข้าใจอย่างนาสเกิลอย่างนามันสเกิลอย่างนาดิ้งอย่างนามันดิ้งอย่างนานี่เรื่องของคุณเองอยู่ การปฏิบัติก็ต้องมามือที่ครูคุณเองจัดคุณเองความรู้สติปัญญาคุณเองเซลล์คุณเอง สมาธิเตียนบอนกសលที่ខ្លួនឯងធ្វើនោះឲ្យកើតของខ្លួនឯងណាส่วนของនេះទីធ្វើក៏រឿងខ្លួនឯងទៀតណាឯងต้องแยกក៏ចេញจะเวียงจะหลอกគ្នារឿងមួយនេះអាចតែមិនដូចគ្នាណានេះគឺរឿងของบางอย่างเรื่องของธรรมะเรื่องของพุทธะเรื่องของสงฆ์ก็ដូចគ្នាណារឿងของญาติโยมนะ เกิดอย่างนาเรื่องของលោកសង្ឃកើតយ៉ាងណាដូចគ្នាទេណាអតីតញាតិញោមបច្ចុប្បន្នញាតិញោមអនាគតញាតិញោមកើតយ៉ាងណានៅដដែលទេพัฒนาการวิวัฒนาการ นะ อันนี้คือ สภาวะธรรมที่ต้องศึกษา การเธอแสดงสมัยไปเดิมเกิดอย่างนาปัจจุบันก็เธออย่างนาอนาคตก็เธออย่างนา ได้เดลเต นะ วัดเองไปเดิมเกิดอย่างนาอดีตปัจจุบันเกิดอย่างนาอนาคตมันเกิดอย่างนาก็ได้เดลเต โอ้ยมือตะกวาดมือขเนียวิยังมันได้เดลมีการประโดนบางอย่างเวียกับบัตเตาบางอย่างเวียทำไมเวลาเกิดโมเทน นี่คือสภาวะความ มันตีนเวียเกิดนะที่เองเคยอย่างพระเอกคนเองลือนะคนเอง มันบานสดับในมนุโมบานจำในมนุโม อารมณ์จำกี่โมเด้งจำคอเด้งเตราเด้งกี่ปรับคอเด้งกี่ปรับเตราเองมันบานเคยในตัวคนเอง เองนึกชื่อบานแบบ100% บานอย่างนั้นในเมื่อเองมันเคยอย่างพระเอกบานลือหนึ่งจะเจ๊ก พอมันบานเคยอย่างพระเอกมันบานลือหนึ่งจะเจ๊กเองก็ต้อง50 50สุสันอันนังข้อกับบานอันนังเตราก็บาน เองก็ต้องทึกจะทั้งตามจัตุกนากนา นะพยายามนำมือแต่เวียเกิดอย่างนาเวียมันเกิดอย่างนา นะ ตุนาสมโครนังจือบานตุนามันสมโครนังจือต้องแยกแยะ มาแยกแยะมันจะญาติโยมก็นั่ง มันเด้งแต่ตุนาข้อตุนาเตรา พอมันเด้งตุนาข้อตุนาเตราก็เรียกเธอนั่นแหละเธอตาม ตุนาเธอตามตัวของเธอตามตัวเตรา ก็เพราะมันเด้งนะความมันเด้งนี่ให้เธอเอง นะบางทีเธอตามเมตามเอามันเด้งข้อเด้งเตราแต่ไม่เอาเธอมองอย่างนั้นเธอตามอย่างจอ แต่พอวันมาเรียนบานมาศึกษาเมื่อให้ก็หนึ่งบานมือแต่โอ้อนุข้ออนุเตรา นะ ที่ไปเดิม นึกจากมือตุ้มนึงเธอโมตนาเวข้อตนาเวเตราเองก็หนึ่งบานแยกแยกบาน นะอันนี้เรื่องของสติปัญญา เรื่องของความรู้มันเป็นเธอตามเคลียสมัยอย่าง เรื่องของการศึกษาค้นคว้า นะพัฒนา นะองค์ความรู้องค์ของสติปัญญา อ้อยเวียเกิดการพัฒนาจนเองเยกบานทวารของนิกิตินของคนเอง อนาเมนของนิกิติอนาเมนของคนเองคละ นะเวียกันกวยเยกนะกวย เข้าใจนะ อนาเรื่องของคนเองอนาเองสมโคนังใหญ่สมโคนังกึดสมโคนังเธอ អាណាមិនរឿងមានរឿងของเองที่เองมันสกุลเธอมันสกุลใหญ่มันสกุลกึดវាក៏ต้องแยกទៅទៀតណាដោយធម្មជាតិมันเองទៅតាមធម្មជាតិគឺថាយ៉ាងណាក៏ថាយ៉ាងចោគឺដេញយ៉ាងណាក៏ដេញយ៉ាងចោគឺឃើញយ៉ាងណាក៏នឹងឃើញយ៉ាងចោណាអាបទីสิ่งที่เองចេះដេញសកលវាមានទេណាបើสิ่งที่នេះគេទៀតគេចេះគេដេញសកលវាមានទេណាអានេះរឿងของปัญญาเรื่องของความรู้ที่ต้องศึกษาพัฒนาจากสุตตมยปัญญาหรือว่าบหุสุตตมยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการฟังมากฟังหรือฟังมากสดับเจริญลือมาเจริญ หรือว่าโสตมยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการฟังจากหูนะจินตามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการคิดการพิจารณานะการวิพากษ์วิจารณ์การวิเคราะห์การวิจัยนะภาวนามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการเธอออยวิเกิดเจ้าใดเธอประสบการณ์หลังจากลือมาหอยคือถอยไปเธอปฏิบัติมือวิเกิดตามที่ลือโมเตนะตามที่สดับโมเตนะตามที่กึดทาเวนเกิดเตนะในการพัฒนาสติปัญญาวิเมเจริญขั้นนะขั้นต้นขั้นกลางขั้นละเอียดนะแล้วก็อดีตหรือปัจจุบันอนาคตที่ยังคงศึกษาเรื่องวิเกิดแต่ว่าเรื่องปุ่มเกิดเรื่องวิโมกทันดอลนะวิทอมือเจริญมิติเจริญเลื่อยนะเจริญจรุกนะพยายามศึกษามืออย่างแจ้งนะเองก็นำบานความรู้นะทำไมเรื่อยๆอยู่มันเม็ดจับแต่ความรู้จากเด้งจากนะไม่อย่างสำนองนะเพราะว่าเป็นเจริญอย่างมีประโยชน์ตลอดเวลานะไม่เองปรับตัวมันเตือนเองมันเตือนก็ตามมันเตือนอยู่นะสำหรับนะปัจจัยทางเปลี่ยนกันก็เป็นเปลี่ยนรวย89 789 บาทสุดท้ายนี้วันเสาร์ที่ญาติโยมบานมาตั้งจัดมาเธอบอลสมาทานเซลโอยเตียนกันมารวมในกัตบะเดชะพนปัจจัยชูญาติโยมจงสมความสุขความเจริญในเวรกเมเจริญแล้วที่บนสารเทวดารักษาสัตว์วิญญาณบรรพบุรุษเมเอาตายใหญ่นะโกนเจ้านะครูบาอาจารย์บานอนุโมทนาครูเมียเทิน